สวัสดีท่านผู้ชมช่องช่องส่องเหรียญไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันเล่นๆนะครับ กับพดด้วงที่อยู่ในมือผมตอนนี้นะครับ ก็คือพดด้วง ขนาด หนึ่ง บาทนะครับ รัชกาลที่สี่ นั่นเองนะครับ ซึ่งพดด้วงนี้นะครับ ก็เม็ดนี้นะครับ ตราข้างบนที่เป็นตราจักรเนี่ยก็คือตราประจำแผ่นดินนะครับ ก็ไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ ไม่ค่อยเห็นเป็นใบจักรแล้ว แต่ว่าตราประจำรัชกาลนะครับ ซึ่งเป็นตรามงกุฎเนี่ยนะครับของรัชกาลที่สี่ ก็ถือว่ายังยังพอสวยอยู่นะครับ พอใช้ได้อยู่นะครับ ยอดมงกุฎอาจจะสึกหรอไปบ้างนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นพดด้วงที่ผ่านใช้มาจนถึงปัจจุบันเป็นร้อยปีใช่ไหมครับ แต่ว่าสภาพนี้นะครับ ตอนนี้ราคานะครับก็จะอยู่ที่ประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สภาพนี้ก็ไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าตรามันไม่ค่อยชัดเนาะ ราคาถามว่าถือว่าตกลงไหม ตกลงนะครับ ตกลงค่อนข้างมากเลยนะครับ จากเมื่อก่อนเนี่ยถ้าสภาพนี้เม็ดหนึ่งอาจจะประมาณ เก้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ตอนนี้ก็จะเหลือไม่เกินประมาณ หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบ อะเนาะ ถ้ามาลองคิดดูนะครับว่าตอนนี้ แร่เงินนะครับ กรัมละประมาณ สามสิบแปดถึงสี่สิบ บาทเนี่ยนะครับ เม็ดเนี่ยถือว่าราคาน้อยลงมานะครับ จนใกล้ๆกับราคาหลอมแล้วนะครับ เพราะว่าเม็ดนี้ สิบห้า กรัมนะครับ ถ้าเอาไปคูณด้วย สี่สิบ เนี่ยก็ประมาณ หกร้อย บาท เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาขายอยู่ หกร้อยห้าสิบ ถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยมันใกล้กับ คือผมว่ามันไม่คุ้มกับ เขาเรียกว่าอะไร ความมีค่าของ ของเงินของไทยโบราณเลยนะครับ เม็ดเนี่ยนะครับ กลายเป็นว่าราคาเหลือแค่ราคาหลอมเนี่ยไม่ดีเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสภาพมันไม่ชัดจริงๆ เม็ดนี้มันไอตราประจำรัชกาลที่สี่ค่อนข้าง ค่อนข้างโอเคอยู่นะ ผมว่ารับได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าตรามันไม่ชัดมากๆ จะเอาไปหลอมก็ไม่ว่ากันเนาะ เพราะว่ามัน มันมองไม่เห็นความสวยงาม ไม่เห็นศิลปะของ ของ ของพดด้วงไปแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดสภาพดีอย่างเงี้ยไม่ควรไปหลอมนะ ผมว่าควรจะเก็บรักษาเอาไว้เนาะ เอ่อ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเม็ดถ้าไม่ชัดก็ราคาตกลงมาประมาณ หกร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเม็ดที่ตราชัดๆนะครับ สวยๆเลยนะ อันนี้ อันนี้ อันนี้มี มีเม็ดข้าวสารไหม ไม่แน่ใจไม่เห็นนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าตราสวยๆนะครับ ชัดๆเลยนะครับ น้ำหนักดีเนี่ยนะครับ ราคายังคงแรงอยู่นะ เม็ดหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า พันห้าร้อย พันหกร้อย นะครับ ถ้าอันนี้ขึ้นกับสภาพความสวยเนาะ บางเม็ดถ้าสวยมากๆจริงๆนะครับ ราคาพุ่งไป สองพัน สามพัน ก็ยังขายได้นะครับ เพราะว่านักสะสมเขาก็ดูความสวยความชัดของตราเนาะ อันนี้ก็นำพดด้วงมาให้ได้ดูกันนะครับ อาจจะขยายนิดนึงเนี่ย อ่า นี่ก็จะเป็นตรารอสี่นะครับ เป็นมหามงกุฎนะครับ ป้ามหาพิชัยมงกุฎเนาะ ส่วนนี้เป็นใบจักรไม่ค่อยชัดแล้วนะครับ โอเคเนาะ ก็มาคุยกันเล็กๆน้อยๆเท่านี้นะครับ ผมมีอยู่สามเม็ดที่ไม่ค่อยชัดนะ ก็ขายไปแล้วสองเม็ดนะครับ ก็เหลืออีกเม็ดหนึ่งเม็ดนี้ก็ประกาศขายอยู่นะครับ ก็ไม่รู้ออกไม่ออกแต่ผมอ่ะอยากที่จะ ถ้าเกิดขายไม่ออกเม็ดนี้ก็อยากเก็บไว้เหมือนกันนะ เพราะว่าตรามงกุฎมันก็ยังพอพอใช้ได้อยู่เนาะ โอเคนะครับ ถ้างั้นก็แวะมาคุยกันเล็กๆน้อยๆแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ